โอ้ ผ่อเนี่ย น้ำมาติ๊กๆ ไหลเลาะๆ อย่างกับน้ำเหมืองเนี่ย บ้านข้าเจ้าเนี่ย อันนี้ขนาดอยู่บนเนินนะเนี่ย โอ้ เป๋นน้ำไปหมดเนี่ย ก็ โอ้ เปิงไอ้สร้อยทองมันไห้แต่เจ๊า <laughs> ไหนลูก ฮะ สร้อยทองไห้ แล้วแม่ว่าไง แม่บอกแม่อยู่นี่ ปอได้เอิ้นออกมาหามันอะ ไห้ว่ะ โอ้ ลูกค่ะ <laughs> ไอ้อ้วน เออ พอเนี้ย เปิงนาดามันว่าอัน น้ำมันไหลออกบ้านปี้ออนนะ มาโละโละโละ ห่างห่างห่าง อีว่ะ โอ้ บ่เกยฮู้ บ่เกยหันนะ ระวังหน้าบ้านมาหลังบ้าน บ่าเดี่ยวนี้มาหลังบ้านน่ะนะ ฮะ
งูอะ
หยังก่อลูก
งูอะ อยู่พื้นอะ
ฮูหยัง
งูเหลือมงูหลามเลย
มันอยู่ไหน
เต้าแขนอะ
ตี้ไหน
แต่ว่า เอ้ย เอามา ได้
มันน้ำท่วมฮูมันเนาะ
ได้
ว้าว นี่โรงพิซซ่าเราเนี่ย อันนี้โรงรถเราเนี่ย โอ้ หน้าบ้านข้าเจ้า เปิงน้องสาวว่า น้ำมันมาตางบ้านปี้ออนนะ ไหลลงอันเนินล่างๆ อันนี้ขนาดบ้านอยู่บนเนินนะเนี่ย นี่พวกมาตางอันน้ำปิงอะ มาตางอันข้ามถนนมาเจ้า ข้ามถนนต้นยางมาเนี่ย อี้ล้ำเหลือ <laughs> นาดา แม่ก็บอกว่า นาดาว่า แม่บอกนาดาว่าหยังก่อ เอาหื้อมาเข้าห้องน้ำในนี่ นาดาว่าไปเข้ามาได้ได น้ำแฮงจะต๋าย ฮะ หันหยังลูก เออ โอเค ทำงาน <laughs> ตะคืน ฮะ เออ ตะคืน
เหมือนอยู่ในเกาะเลย
<laughs> ตะคืนแม่ก็ว่าอัน ออดกับอันน้องอะหยังมาล่นเข้าล่นออก แม่ก็บ่ฮู้ว่าน้ำมันมาอี้ล้ำเหลือ เอ๊ะ มันจะลดก่อเนี่ย เขาว่าลดนะ แล้วมันลุกไหนมาติ๊กๆ เนี่ย
มันปิงจ้ะ มันอยู่จากบ้านตี้อื่นเลยจ้ะโอ้
นั่นกะ
แม่เฮามาถึงแบบนี้นะต้องหมู่บ้านเฮาเป๋นอะไรอะ
เออ ก็นั่นกะ โห ไหลโละโละโละ ขอบันทึกภาพไว้เมินๆ หน่อยเนาะ